บายดี ส้มคือหลายแท้ หมากนี้ อันเขาเจ้าเอิ้นว่าหมากแม่นหยังนี่นะ ภาษาลาวสูง ภาษาม้งเขาเจ้าเอิ้นว่า จิกุชี จิกุชี อันนี้เฮาบ่ฮู้ภาษาลาวกับภาษาอันไทยเด้ มันเป็น เขาเจ้าเอิ้นว่าแนวใด มันแหน่เบิ่ง ความแซ่บนี่แซ่บแท้แซ่บว่าแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้ซอกมาไว้ ซอกไว้เด้อ มื้อหน้าสิส่งไว้ให้น้องชายอยู่เวียงพุ้น มันยากเอาแท้เอาว่าสิ มันว่า ส้มเปรี้ยว เปรี้ยวมากๆ อันนี้นะ แซ่บเด้นี่นะ แซ่บแท้แซ่บว่าเลยตัวนี้ หมากอันนี้นะ อยู่บ่สูง อยู่แต่ต่ำนี่แหละ มีหลายเด้ อยู่นี่เด้ อันมันมีอยู่ ขึ้นอันต้นไม้ต้นหนึ่งอยู่พี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 12 11 12 มันมีต้นหนึ่งอยู่พี้ หลายเด้ นี่ ต้นที่สอง มันอยู่พี้นี่ เห็นบ่ หนึ่ง สาม สี่ มันอยากมืดนิดหนึ่ง เห็นได้สามสี่ต้น สามสี่หมาก นี่ มื้อนั้นเฮามา ตัดได้ต้นหนึ่งพี้ ตัดไม้ซื่อๆ เด้อ หมากนี่บ่ได้ตัดเด้ เหลือสาม เอาให้เบิ่ง อันที่หนึ่งนี่ แซ่บเด้ มีสองหน่วยพี้เด้ ความแซ่บความหลาย โอ้ ตกเสย โอ้ย เบิ่ง นี่ สามหน่วย สี่หน่วย เด้อ ของแซ่บบัดนี้อะ หลายมื้อนี้อะ มาซอกได้หลาย มันตัวเด็ดตอนเตากันนะ เจกุชีนะ เพื่อฮู้แม่นมาเด้อ หมากมันหยังนี่นะ ความส้ม ความเปรี้ยวนี่สุดยอดเลยเนี่ย ผู้ใดอยากกินนะ บอกมา สิฝากไปให้ Twg xav noj ces hais tuaj lawm. Lub caij no kub tshis siav, kub tshis ntau li lawm. De tuaj rau nej noj lawm. Qhov no nyaj yuav muaj plaub tsib caug lub ntawd. Tsis tau ntau pua thiab tab sis plaub tsib caug peb pob loj. ของธรรมชาติ Twg xav noj ces sau ntawv tuaj lawm tsoom phooj ywg na. ของดีมีน้อยเด้อ สิฝากไปให้กินเด้อ แซ่บ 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 ส้ม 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 นี่นะ ทั้งแซ่บทั้งส้มนี่นะ สุดยอดเลย เปรี้ยว ส้ม สุดยอดเลย มาโลปลาอะไรที่นี่ เก็บไปกิน สุดๆ เลย แซ่บ แซ่บเลยนี่ สุดๆ เลย อ่อน สุด บาย แซ่บแท้ ผู้ใดอยากกิน ผู้ใดอยากกินอะไรบอกเลย ซื้อไปฝากให้ แซ่บ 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 แซ่บ